กลุ่มก่อนรวมกลุ่ม
พยายามเล่นอยู่ตรงปุ๊กปิ๊กพยายามเล่นอยู่ตรงปุ๊กปิ๊กเรา
ปิ๊กยกหน่อย
สามห้าศูนย์พังหรือเปล่ายังไม่พังยังไม่พัง
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
ควันขึ้นแล้วให้โฟกัสสามห้าศูนย์น่ะ
เล่นเนินได้นะเล่นเนินนะถ้าเล่นเล่นเนินนะ
โยนอยู่บนสะพาน
พยายามพยายามเล่นกับเพื่อนหน่อย
แล้วเราพังละ
ชนแล้วชนแล้ว
ไม่เอาทรงเลยว่ะแล้วกู
สามห้าศูนย์สามห้าศูนย์เอาสามห้าศูนย์
เอาใครเอากระปุกก่อนพี่เอากระปุกก่อนใจเย็นอย่าอย่าเพิ่งรีบบั๊มอย่าเพิ่งรีบบั๊ม
รถปุ๊กปีข้างบนรถปุ๊กปีข้างบนรูดรถปุ๊กปีข้างบน
เพื่อนไปอยู่เพื่อนไปคลองกับเพื่อน เราอย่าสนเราไปคลองกับเพื่อนก่อนรวมกลุ่มก่อนรวมกลุ่ม
พยายามเล่นอยู่ตรงปุ๊กปิ๊กพยายามเล่นอยู่ตรงปุ๊กปิ๊กเรา
ปิ๊กยกหน่อย
สามห้าศูนย์พังหรือเปล่ายังไม่พังยังไม่พัง
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
ควันขึ้นแล้วให้โฟกัสสามห้าศูนย์น่ะ
เล่นเนินได้นะเล่นเนินนะถ้าเล่นเล่นเนินนะ
โยนอยู่บนสะพาน
พยายามพยายามเล่นกับเพื่อนหน่อย
แล้วเราพังละ
เพื่อนรถพัง
รถพังครับรถพังรถพังรถพัง
รถพังแล้วนะพอพอพอ
รถพังรถพังรถพัง
ลืมล็อกรถนะ
ขึ้นขึ้นมาดันดันขึ้นมาโอ้โหแล้วกด
ว่าพี่ต้มเจ็บ
ถอยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยลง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 
ลงมาชาบู
ลงลงลงต้องเล่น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 เพื่อ
ล็อกรถล็อกรถล็อก
ล็อกรถล็อกรถมาเลยมาเลยดันอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน
โอเค
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเคขึ้นมาขึ้นมา
เฮียขึ้นมาเฮีย
ไม่ต้อง
รอเล่นเนินรอเล่นเนิน
เขามาขวาแล้วเขามาขวา
พี่เฮ้ยพี่มีปากแล้วว่ะเช็ดเต้ามีไฟมีปาก
เบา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 เฮีย
ไม่พอดีไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป
มาเลยเขาเขามาเล่น
เขาอ้อมหลังเขาอ้อมหลังเขาอ้อมหลังเล็ก
จริง
ดันไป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 
ปีกู
เล่นคนลงลง
<laughs>
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เขาไม่ลงเหรอ
เนี่ยตาย
หลังระวัง
ทุบเพื่อนด้วยทุบเพื่อน
มาเล่นกับเพื่อนนะ
อย่าตีเขานะ
เออ
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยรีด้วยแก้วดูรีด้วย
เอาเพิ่มชุบหน่อย
รีได้รีเลยอย่ารีไกล
โทษโทษพี่โทษโทษเดี๋ยวผมผมเล่นเองผมเล่นผมเล่น
ไปไปเอาที่นั่น
ตาย
อ่ะแล้วนิวกระตุกโอ้โห
โอเคสวย
แล้วนิวมันกระตุกอ่ะ
ไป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 
ลีออน
ไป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 
ตามสเต็ปครับเขาก็อุ้มตั้งแต่ไฟแรก
แยกออกจากกันได้แล้วนะ
ออกนะคะขอบคุณครับ
ไม่ออกเดี๋ยวพี่จะรับพี่ซอยอุ้มอยู่ก็ปล่อยเนอะ
ปล่อยนะคะปล่อยนะ
สองบัมแล้วนะ
ปล่อยนะปล่อยนะปล่อยนะคะปล่อยนะปล่อยทีนะปล่อย
ปล่อย
ปล่อยนะ
ไปแล้วหนึ่งเคสไปแล้วหนึ่งเคสจะบัมเคสนี้นะ
ไว้ไว้ไว้
ปล่อย
ปล่อยนะปล่อยนะพี่แหลมนะ
เฮ้ยมึงยืนมาหาเหี้ยอะไรเอ้า
สามสองบัมไปแล้ว
ตำรวจแม่งอย่างฮา เดี๋ยวขออนุญาตอ่าปิดเวลานะครับ นั่นนิวทำ
ผมกดผมกดอุ้มศพมันไม่ขึ้นอ่ะ
เมื่อทำเฮียอะไรไม่รู้เรื่อง
เอ้เมอผมกดอุ้มศพมันไม่เห็นพี่ตามมานะ
ดูความโง่ในการ
ได้ได้ได้เฮ้ยสามสอง
พี่พี่พี่
ไปครับเรียบร้อยแล้ว
คามาโชนนั่งสี่ไม่ดีกว่าเหรอวะเฮียมันโดนบัมยากอยู่นะ
จริงๆแล้วเราต้องเอาคามาโชมาสองคัน
ก็นั่นแหละคือลงเลยอ่ะต้องลงอ่ะ ลงบีบแต่ว่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ว้ายพี่ช้างติด
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวเราอุ้มเออ
สามห้าศูนย์สามห้าศูนย์เอาสามห้าศูนย์
เอาใครเอากระปุกก่อนพี่
สามห้าศูนย์เนี่ยใช่ใช่ใช่
สามห้าศูนย์สีส้มอ่ะ
สามห้าศูนย์สีส้มเนี่ยพังง่ายเนี่ยเอากดเลย
ประคองเฮียยงหน่อยประคองเฮียยงก่อนไปประคองปุ๊กปิ๊กก่อน
สามห้าศูนย์สามห้าศูนย์สามห้าศูนย์
ปุ๊กปิ๊กพยายามเล่นอยู่ตรงปุ๊กปิ๊กเรา
ประคองปุ๊กปิ๊กเฮียยงหน่อย
สามห้าศูนย์พัง อย่างงี้มางี้มางี้
สามห้าศูนย์พังสามห้าศูนย์พัง
สามห้าศูนย์พังหรือเปล่ายังไม่พังยังไม่พัง
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
ควันขึ้นแล้วให้โฟกัสสามห้าศูนย์น่ะ
เล่นเนินได้
รู้แล้วรู้แล้ว
ถ้าเล่นเล่นเนินนะ
เร่งเร่งยุใส
พยายามพยายามเล่นกับเพื่อนหน่อยห้าห้าพีเล่นกับเพื่อนหน่อย เพื่อนรถพังแล้วนะจะลงแล้วนะ
รถพังรถพัง
รถรถพังพังแล้วนะพอพอพอ
กองรวมดับแล้วดับแล้วดับแล้ว
ขึ้นขึ้นมาดันดันขึ้นมาโอ้โหแล้วกด
ข้าพยายามถอยมารวมกัน
พี่ต้มเจ็บ
ถอยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยลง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 
มาชาบู
ลงลงลงต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่น
ลงลง
ต้องเล่นเพื่อ
ล็อกรถล็อกรถล็อก
ล็อกรถล็อกรถ
ด้วย
มาเลยมาเลยดันอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องไปไหน
โอเค
ไม่ต้องไปไหน
โอเคขึ้นมาขึ้นมา
เฮียขึ้นมาเฮีย
ไม่ต้องไปไหนครับ ไม่ต้องไปไหน
เขามาขวาแล้วเขามาขวา
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่มีปากแล้วว่ะเช็ด
มันใช่เวลาไหมเนี่ย
เบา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 เฮีย
ไม่พอดีไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป
มาเลย
มีข้างหลังนะมีข้างหลังนะมีข้างหลังนะ
มานี่ดิดันมานี่ดันมานี่ดันมา
มานี่มานี่
ไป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 
ไป เล่นคนลงรถเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
เนี่ยเนี่ย
อย่านัวอย่านัว
ตาย
หลังระวัง
ทุบเพื่อนด้วยทุบเพื่อน
มาเล่นกับเพื่อนนะ
อย่าตีเขานะ
สวย
เฮ้ย เอ็น บี กูชีวิต
แก้วดูรีด้วย
เอาเพิ่มชุบหน่อย
รีได้รีเลยอย่ารีไกล
โทษเลย บายบายบายเอาที่นั่น
ตาย
ตาย
ตายพี่
โอเคสวย
ไปไปไป
เย้
ไปไปไป
ตำรวจเนาะ
ไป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 ปล่อยดิปล่อยดิปล่อยดิ
ออกจากกันได้แล้ว
ลงลงนะคะ
ไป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 
ออกเดี๋ยวจะทำซอยอุ้มอยู่ก็ปล่อยเนอะ
ปล่อยนะครับปล่อยนะ
สองบัมแล้วนะ
ปล่อยนะปล่อยนะปล่อยนะครับ
เฮ้ยเฮียหรือว่าจะโดนโอบแล้วซาดอ่ะ
ไปแล้วหนึ่งเคสไปแล้วหนึ่งเคสจะบัมเคสนี้นะ
ทำเฮียอะไรมึงโง่
เฮ้ยบูทไม่ทำเฮียอะไรสัตว์
เฮ้ยมึงยื่นมาหาเหี้ย
ออกจากพื้นที่ด้วยนะครับ
บัมไปแล้ว
ไปอุ้มไปอุ้มไปหมดแล้ว
ออกจากพื้นที่ด้วยนะครับ ครับ ออกจากพื้นที่ด้วยนะครับ
อ๋อจะโฉบโฉบศพ
พี่พี่
โอเค เข้าตู้ไอ้เชี่ยเอาเว้ยเข้าตู้หน่อยเอาขับรถกากจังน้องไอ้เหี้ย
คันนั้นเลยคันนั้น
เก็บค่าเก็บค่า
เออชีวิตแหน่สัตว์ยังไปไม่ถึงไหนเลย
ปล่อยศพด้วยครับ
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับพี่อย่าเพิ่งชนพี่
ครับครับครับ
ปล่อยครับปล่อยครับปล่อยครับ
ปล่อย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 อ่า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับ
โอ้โหลง